พ่อไปอยู่ที่ไหนของพ่อนะ บ้านอาก็ไม่อยู่ เบอร์โทรศัพท์เพื่อนก็ไม่เคยทิ้งไว้ จะตามหาก็ไม่ได้ ทำไมพ่อเป็นแบบนี้ประจำเลย พ่อแล้วพ่อ
อาจารย์หมอไม่กลับบ้านเหรอคะ
นี่คุณรู้ได้ไงครับ
คืออย่างนี้ค่ะหมอชาติ คุณหมอคะ เมื่อวานที่อาจารย์หมอมาตรวจสุขภาพที่นี่อะค่ะพวกเราได้เจอค่ะยังถ่ายรูปเล่นกันอยู่เลย มีอะไรเกิดขึ้นระหว่างทางกลับบ้านหรือเปล่าคะ
ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะ ก็คงไปนอนบ้านเพื่อนไม่ก็บ้านญาติเหมือนเดิมแกเป็นอย่างนี้ประจำ
แล้วคุณหมอได้โทรหาบ้านเพื่อนหรือบ้านญาติหรือยังอะคะ
ผมบอกแล้วไงว่าไม่ต้องเป็นห่วงอะ แกก็เป็นแบบนี้เป็นประจำ
คุณ